นี่คือโปรตีนพัดนะทุกคนโปรตีนพัดนะคะ โปรตีนพัดนะคะของโบต้าพีนะคะโบต้าพีพัดนะคะ เรียกว่าโบต้าพีพัดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อทุกคน ช่วยเร่ง burn เร่ง lean เร่งการเผาผลาญไขมัน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่ง ไม่เสื่อมไม่โทรมผิวเรียบผิวเนียน ผิวใส ผิวแข็งแรง ผิวไม่ไวต่อแดด ช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วที่สำคัญเลย ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีมากนะคะทุกคนช่วยซ่อมแซมทุกส่วนที่เป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเล็บผมแข็งแรงนะคะทุกคนแล้วผิวยังแข็งแรงอีกต่างหากนะคะทุกคนตัวพัดตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะโบต้าพีพัดนะคะทุกคนหนึ่งเดียวในใจเรานะคะ จัดเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนหนึ่งซองมี หกสิบ แคปซูลนะคะหนึ่งซองมี หกสิบ แคปซูลนะคะ ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองจ้า